ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมี แก่ท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท จะขอนำพาทุกคนทุกท่าน มารู้จักกับคาถาเรียกกำไร และก็เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางเรานั้น ทางเรารบกวนเวลามีค่าของท่านกระทำให้กับทางเราด้วยและอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งหรือรูประฆังเพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวทุกคาถาที่ทางเรานั้นจะได้นำเสนอแก่ท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนทุกตนทุกท่านทำให้กับทางเราแล้ว เราก็ไปทำความรู้จัก กับคาถาเรียกกำไรกันได้เลยครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทธิโว การณีโยชาโตปุริโส สมาสมะ อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ ติวัตโพ อาคัจฉาหิปิยังมะมะ ท่านให้สวด5จบ เพื่อเสริมโชคดีทางการค้าการขาย เพื่อเพิ่มผลกำไร ให้มากขึ้น และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คาถาเรียกกำไร มันจะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย และท้ายที่สุดแห่งคลิป เราขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ของท่านทั้งหลายจงรวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะดลบันดาลให้ชีวิตท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้ความคิดความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จจากนี้และตลอดไป ขอให้ทุกคนจงโชคดี พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท